คุณชอบมองดูเมฆกันไหม พนันได้เลยว่า ไม่ชอบเท่าพวกเราแน่ๆ
เมื่อเราเจอก้อนเมฆแล้วเราก็จะทำการสร้างแกน
เมฆมีแกนด้วยเหรอครับ
แกนที่ว่าก็คือสารประกอบประเภทเกลือ เกลือเนี่ยมีคุณสมบัติจับความชื้นในอากาศ เมื่ออากาศมีความชื้นก็จะทำให้ มีก้อนเมฆเกิดขึ้นมาครับขั้นตอนต่อไปก็คือ เลี้ยงให้อ้วนขึ้นให้เมฆอ้วนขึ้นนะครับนี่ เป็นไงใหญ่ไหมครับ ใหญ่ขึ้นแล้วนะ แล้วก็มีอุณหภูมิที่เย็นจัดด้วย ในขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการโจมตีเมฆ เพื่อให้ฝนตก ไปในที่ที่เราอยากให้ตกซึ่งพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งชื่อการโจมตีแบบนี้เรียกว่าการโจมตีแบบ แซนด์วิช เราจะใช้เครื่องบินถึง2ลำนะครับทำการโปรยสาร เท่านั้นยังไม่พอ พระเจ้าอยู่หัวของเรา ยังไม่ทรงหยุดคิดแค่นั้นพระองค์ยังคิดวิธีการที่สุดยอดขึ้นมาอีก นั่นก็คือวิธีการ โจมตีแบบซุปเปอร์แซนด์วิช แต่เราจะใช้เครื่องบินถึง3ลำ การโจมตีแบบซุปเปอร์แซนด์วิชก็จะทำให้มี ปริมาณน้ำฝนมากขึ้น ก็จะทำให้ได้น้ำฝน แบบนี้ หลังจากที่ฝนตกแล้วเป็นยังไงประเทศไทยก็จะไม่มีความแห้งแล้งป่าก็จะเขียวชอุ่มอย่างนี้
ขอบคุณผอ.มากนะคะ ที่มาช่วยอธิบายให้เด็กๆฟัง
ไม่เป็นไรครับครู ผมยินดีเสมอครับ
คราวนี้จะมาอยู่นานไหมคะ
คราวนี้มาอยู่ไม่นานครับ คราวนี้แก้ง่าย ไม่เหมือนเมื่อปี
42ค่ะ
ครูจำได้ด้วยเหรอครับ
ไม่เคยลืมเลยค่ะ เดี๋ยวถ้างั้น มุกส่งผอ.แค่นี้ก่อนนะคะ ต้องไปเตรียมการสอนต่อค่ะ
ได้ครับ
ครูครับ
ว่าไงลูก
น้ำหมดแล้วครับ
อ้าวเหรอหมดคิดแล้วเหรอ
โอ้ตายแล้วเหลือตั้งหลายคนนะเนี่ยทำยังไงกันเนี่ยฮะ ไม่ไหวนะตอนนี้ตายอุตส่าห์ร้องมาตั้งแต่เช้า
ตอนนั้น ในปีพ.ศ. 2542 ประเทศไทยเกิดวิกฤตแล้งจัด พระเจ้าอยู่หัวทราบข่าว ทรงมีรับสั่งให้จัดทีมฝนหลวงพิเศษขึ้นเป็นการด่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
มารออะไรอ่ะ
เพิ่งแห่นางแมวมา ประเดี๋ยวฝนมันก็ ตก
ท่านทรงมีรับสั่งกับพวกเราในตอนนั้นว่า เมฆทุกก้อนที่ผ่านเมืองไทยต้องทำให้เป็นฝนให้หมด ตอนนั้นเราใช้สนามบินที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นฐานปฏิบัติการ โดยที่พระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามการทำฝนหลวงอย่างใกล้ชิดด้วยพระองค์เอง
เอาละครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับ เราจะมี2 period นะครับ period เช้าแล้วก็ period บ่ายสำหรับ period เช้านะครับ เราจะใช้2 CASA ไปที่ radius 285 จากนั้นให้ถือ heading ไปที่ 350 ที่ 30 nautical mile ความสูง 8,000 feet
ดีอ่ะนายรู้อะไรไหม เมฆอ่ะมันก็เป็นโอกาสนั่นแหละ จะรอให้มันลอยมาแล้วก็คว้ามันเอาไว้ หรือว่าเราจะออกไปแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ มันอยู่ที่ตัวของเรา
นี่คือม้า นักบินของกองฝนหลวง นักบินที่นี่ถือว่าบ้าบินทุกคน เพราะสิ่งที่เขาทำกันที่นี่มันขัดกับกฎการบินสากลทั้งหมด เพราะหลักการของการขับเครื่องบินบนท้องฟ้านั้น โดยทั่วไปก็ให้หลีกเลี่ยงให้ห่างเมฆที่สุด เพราะทั้งอุณหภูมิภายใน ประจุไฟฟ้า หยดน้ำข้างใน ล้วนทำอันตรายให้แก่เครื่องบินได้ทั้งสิ้น แต่พวกเรากลับทำทุกอย่างที่เป็นข้อห้าม เราขับเครื่องบินพุ่งเข้าหาเมฆ เราไม่เคยกลัวเมฆเลย สิ่งเดียวที่เรากลัวคือการไม่มีเมฆต่างหาก
ท้องฟ้าไม่มีเมฆเลย สภาพอากาศแห้งมาก ม้า อีกกี่ไมล์ถึงพิกัดทำการ
อีก3 ไมล์ถึงเป้าหมายครับ
เตรียมสารเกลือแป้งได้ พร้อมโปรย
นู่นพ่อเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินพระเจ้าอยู่หัวมาแล้วพวกเรามีความหวังแล้วเว้ย
ฝนหลวงกำลังมาแล้ว
สร้างแกนไม่สำเร็จ วันนี้ยกเลิกภารกิจ
ยกเลิกภารกิจเที่ยวสอง
ยกเลิกภารกิจ ยกเลิกภารกิจ กลับฐาน
บางครั้งโอกาสก็ไม่ลอยมา แถมสร้างเองก็ไม่ได้อีก เพียง2 วันของภารกิจ ทางทีมงานก็ได้รับแผนภาพการทำฝนหลวง ที่พระเจ้าอยู่หัวทรงทำขึ้นด้วยพระองค์เอง เพื่อให้ทีมงานเข้าใจตรงกันในการปฏิบัติการ ซึ่งแผนภาพนี้เป็นแนวคิดการทำฝนหลวงแบบใหม่ ที่ยังไม่เคยมีใครคิดค้นได้มาก่อน และภายหลังได้มีการจดสิทธิบัตรและถูกยอมรับไปทั่วโลกในเวลาต่อมา
อันนี้ ไอ้นี่ ไอโอดีน ไอ้นี่เงิน silver iodide ไอ้วัสดุอันนี้ถ้า ยิงเข้าไปในเมฆนี่ มันจะทำให้หมุน แล้วก็ทำให้มีจราจรของเม็ดฝนอันนี้ให้ดีแล้วก็เดี๋ยวก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็ฝนก็ลง
งานทำฝนหลวงในปี 42 ถือว่าเป็นงานวัดใจทีมทำฝนหลวงก็ว่าได้ ทั้งสภาพอากาศต่างๆที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำฝนหลวงเลย แต่ทุกคนก็สู้ ไม่มีใครถอยเลยสักคนเดียว
ปีนี้ไม่เหมือนปีไหนๆนะครับ ท้องฟ้าแทบจะไม่มีเมฆเลย เราอาจจะต้องไปไกลกันหน่อย บางทีนะครับ เราอาจจะต้องไปจูงเมฆมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
นี่มันเข้าข่ายล่อลวงเมฆปะครับเนี่ย
สารพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องปุยฝ้าย จะรีบไปไหนอะจ๊ะ
เธอเข้าไปในพม่าแล้วล่ะ เราตามเขาไปไม่ได้ ไม่ได้ขออนุญาตไว้
เลยเมีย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 
ฮัลโหล ลูกเป็นไงบ้างจ๊ะ
ช่วงนี้ดิ้นหน้าดูเลยถีบแรงด้วย แล้วพี่เป็นยังไงบ้าง
ทางนี้เหรอ รู้สึกว่าปีนี้จะยากกว่าทุกครั้งเลยอะจ๊ะ
เสียงฟังดูท้อๆ ดูไม่เป็นพี่เลย เกิดเรื่องอะไรคะ
อาจจะเป็นเพราะว่า คิดถึงคนทางนั้นมากมั้ง บางทีอ่ะ พี่ยังนึกนะว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน จะได้ไปกินข้าวกินปลากับลูกกับเมีย ครอบครัวอื่นเขาบ้างอ่ะ
ฉันก็คิด แต่พี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก มีสมาธิหน่อยพี่ คนเขาฝากความหวังไว้กับพี่นะคะ ตั้งใจหน่อย
งั้นเอางี้แล้วกันนะ มองบนท้องฟ้าไว้ ถ้าฝนตกเมื่อไหร่เนี่ย พี่จะรีบกลับทันทีเลยจ้ะ เราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสักที
คิดเมนูอาหารเลยนะพี่ แล้วฉันจะเตรียมไว้ให้ ตั้งใจหน่อยนะ ฉันเชื่อว่าพี่ทำได้
ขอบใจมากจ้ะ
ช่วงนี้ปัญหาภัยแล้งกำลังโหมหนักในทุกพื้นที่ ทางด้านจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้เกิดเหตุแล้งหนัก ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงจึง